สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันที่3 ธันวาคมนะครับ วัน พรุ่งนี้ก็วันที่4เขาเรียกว่า work from home นะพรุ่งนี้หลายคนเขาบอกว่าให้ทำงานที่บ้าน เพราะว่า ฝุ่นมาเยอะนะฝุ่น PM 2.5 มาเยอะ นอกจากจะติดแอร์เราจะต้องติดเครื่องฟอกอากาศนะต่อไปนี่คนไทยน่าจะ ยังไม่หนาวจัดใช่ไหมน่าจะติด ที่ต่างประเทศก็ติดเครื่องทำความร้อนใช่ไหมเครื่องทำให้มัน นะ ให้ในบ้านมันร้อนข้างนอกมันหนาว นะครับก็นี่ก็คือ สิ่งที่เราต้องผจญในแต่ละวันนะครับในแต่ละวัน พระกิจธรรมวันนี้ก็เราก็มาดูนักบุญประจำวันกันก่อนนะฮะนักบุญประจำวัน นักบุญฟรังซิสเซเวียนี่ดังมากวันนี้นะหลายคนก็รู้จักนะใช้เป็นศาสนานาม ก็เกิดในปีคริสต์ศักราช 1506 ก็อยู่ระหว่างอาณาจักร เนวารีและก็ดินแดนซึ่งเป็นรอยต่อระหว่าง ฝรั่งเศสและสเปน เป็น มารดาก็เป็นสตรีสูงศักดิ์ บิดาก็เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์ยอห์นที่3ฟรังซิสนี่ก็สมัครเขาเป็นทหารในกองทัพนะ แล้วก็ แต่เขาแล้วก็สมัครเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยปารีสนะ เรียนปรัชญาทำหน้าที่สอน หลังจากได้รับปริญญาโท ในปารีสฟรังซิส เขาจะพบเป้าหมายของชีวิตโดยผ่านการช่วยเหลือของเฟเบอร์และนักศึกษาอายุมากคนหนึ่ง ชื่ออิกยาซิโอโล โยลา ซึ่งมาปารีสในปีคริสต์ศักราช 1528 เพื่อเรียน ให้จบในระดับปริญญาฟรังซิส ก็ถูกชักนำเข้าสู่กลุ่มชายหนุ่มที่มุ่งจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิต ที่แรกก็ด้วยความทะเยอทะยานส่วนตัวนะก็ทำให้ฟรังซิสเนี่ยไม่ฟังเสียง เรียกของพระเจ้าความสุภาพของตัวและก็รูปแบบชีวิตที่เคร่งครัดของ อิกยาติโอก็ไม่ได้ดูดใจใช่ไหม แต่นี้อิกยาติโอผู้มีประสบการณ์กับใจอย่างตื่นเต้นเร้าใจก็ได้ถามคำถาม ของพระเยซูกับฟรังซิสว่าจะมีประโยชน์อะไร ถ้าได้ทั้งโลกทั้งโลกมาของ แต่สูญเสียวิญญาณก็คือสูญเสียการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณคือไม่มีวิญญาณเลยนะ มีแต่ชีวิตเนื้อหนัง ก็ทำให้ฟรังซิสยกเลิกแผนการนะ แล้วก็เปิดใจ รับพระประสงค์ของพระเจ้าในปี 1534 ฟรังซิส เซเวียร์ปีเตอร์เฟเบอร์ และชายหนุ่มอีก 4 คนร่วมกับอิกยาโอถวายคำสาบานคือ ถือความยากจนความบริสุทธิ์การอุทิศตนเพื่อทำงานประกาศพระวสาร ในปี 1537 ก็บวชเป็นพระสงฆ์3 ปีต่อมา พระสันตะปาปาเปาโลที่ 3 ก็รับรองคณะนักบวชเยสุอิตของอิกยาโอและสหาย ระหว่างปีนั้นเองกษัตริย์โปรตุเกสก็ทรงขอร้องให้พระสันตะปาส่งธรรมทูตไปยังแคว้น อินเดียที่พระองค์เพิ่งได้ ครอบครอง นะ อันนี้นะ ฟรังซิสกับเพื่อนคณะเยสุอิตก็เดินทางนะ คนนั้นหนึ่งในนั้นก็คือซิมอน โรดกิเซสก็ใช้เวลาอยู่ในโปรตุเกสเพื่อดูแลคนเจ็บป่วยสอนเรื่องความเชื่อ ในวันเกิดปีที่3มานะฮะฟรังซิสก็ล่องเรือเดินทางไปกัวซึ่งอยู่ทาง ชายฝั่งตะวันตกของอินเดียนะ ก็พบชาวอาณานิคมโปรตุเกสสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระอาณาจักรโดย มีพฤติกรรมเลวทรามอันนี้มันก็จะเสียหายนะ ในสถานการณ์เช่นนี้ฟรานซิสก็ทำงานทันทีก็เยี่ยมเยียนนักโทษและคนป่วยรวมทั้งเด็ก เป็นกลุ่มเพื่อนสอนเรื่องพระเจ้านะ เทศประกาศแก่ชาวโปรตุเกสชาวอินเดียนะ แล้วก็เข้า กับความเป็นอยู่ของคนที่นั่นด้วยการกินข้าวและอยู่ในกระท่อมพื้นดินคือต้องกินง่ายอยู่ง่ายนะ งานธรรมทูตของฟรังซิสกับคณะท้องถิ่นก็ประสบความสำเร็จ แต่การกระทำของคนชั้นสูงกลับใจยากลำบากฟรังซิสก็พบเจอต่อการต่อต้านทั้งชาวอินดูมุสลิมในปี 1545 ฟรังซิสเดินทางขยายเขตทำงานไปถึงมาเลเซีย ก่อนจะไปถึงญี่ปุ่นไม่มาลาว <laughs> ไม่มาไทยไม่มาเขมรพม่าไปมาเลเซียถ้างั้น <laughs> นะ ถ้า มาไทยนี่ก็เป็นเป้าหมายนะเป็นจุดหมายเหมือนกันนะ เป็นที่จาริกแสวงบุญอีกที่หนึ่งเหมือนกันแต่เสียดายนะ เมื่อพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องฟรังซิสก็สอนคนญี่ปุ่นรุ่นแรกให้รับเชื่อเป็นคาทอลิก ญี่ปุ่นเหล่านี้หลายคน กล่าวว่ายินดีที่จะรับและทรมานเป็นมรณะสักขียิ่งฝ่าสละความเชื่อที่จะนำมาสู่พวกเขา โดยเยซูอิตจากดินแดนไกลนะ ในวันที่3 ธันวา 1552 ฟรังซิสล้มป่วยและเสียชีวิตขณะนั้นกำลังหาวิธีเดินทางเข้าไปในอาณาจักรจีน 1622 ฟรังซิสเซเวียและอิกยาซิโอโลยาก็ได้รับการประกาศเป็นนักบุญในวันเดียวกัน อันนี้ก็คือ ประสบการณ์ของผู้รับใช้นะผู้รับใช้ ในฐานะที่เป็นนักบุญในวันนี้นะก็คือฟรังซิสเซเวียนะหลายคนก็นำมาใช้นะ ก็ไปประเทศจีนไม่สำเร็จแต่ไปญี่ปุ่นไปมาเลเซียนะไปอินเดีย ไม่ได้เฉียดมาไทยเลยนะ อันนี้ก็คือหนึ่งใน นักบุญประจำวันนี้นะฮะวันนี้ก็มา ดูพระคัมภีร์ประจำวันหน่อย มาระโกบทที่16ข้อ15 20เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับอัครสาวกทั้ง11คนว่าท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวดีมนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้าง บาปก็จะรอดพ้นผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษผู้ที่เชื่อจะทำ อัศจรรย์เหล่านี้ได้คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเราจะพูดภาษาใหม่ ใหม่ได้จะจับงูได้ ถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตรายเขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย เมื่อพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้วพระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสวรรค์ให้ประทับณเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศนาสั่งสอนทั่วทุกหนแห่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานร่วมกับเขาและทรงรับรองคำสอนโดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา ในวันนี้ก็เป็นวันระลึกถึงนักบุญฟรังซิสเซเวียร์พระวาจาของพระเจ้าจึงนำเสนอให้ไตร่ตรองถึงเส้นทางของการเป็นผู้แพร่ธรรมนะ การแพร่ธรรมในปัจจุบันก็เหมือนผมทำอยู่ตอนนี้นะ ซึ่งเริ่มต้นจากพระดำรัสสั่ง ขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือเราเนี่ยบางคนไม่ใช้คำว่าพระมหาบัญชานะผมว่า <laughs> สมัยเรียนนะเมื่อกี้ทำนะมีคนบอกเฮ้ยเราต้องไปทำตามพระมหาบัญชาโอ้โห ยิ่งใหญ่มาก นะพร้อมการปิดท้ายด้วยการประทับอยู่และการรับรองของพระองค์พี่น้องที่รักงานแพร่ธรรมก่อนที่จะมาเป็น กิจการภายนอกต้องเริ่มต้นจาก ชีวิตภายในของเราแต่ละคนก่อน ที่ต้องสนิทสัมผัสกับพระเจ้าและเริ่มต้นจากตรงนี้งานแพร่ธรรมจึงจะเกิดผล ทั้งต่อตนเอง เพื่อนพี่น้องและต่อพระเจ้าให้งานแพร่ธรรมมีส่วนเปลี่ยนชีวิตเราเสมอ อันนี้นะ การแพร่ธรรมในปัจจุบันเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบใช่ไหม ก็เช่น โซเชียลเนี่ยแหละนะ การใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะ ในพระคัมภีร์วันนี้ ซึ่งอยู่ใน มาระโกเนี่ยนะ บทที่16ข้อ15 20เนี่ยนะเขาพูดถึงงานแม่ธรรมใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราไปดูอีกข้อหนึ่งก็คือใน มัทธิวบทที่15ข้อ32ถึง39ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์เนี่ย นะ เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จจากที่นั่นมายังทะเลสาบกาลิลีแล้วขึ้นบนภูเขาประทับที่นั่นประชาชนจำนวนมากก็เข้ามาเฝ้าพระองค์ นำคนง่อยคนแขนขาพิการคนตาบอดคนใบ้คนเจ็บอื่นๆจำนวนมากมาไว้แทบพระบาทพระองค์ทรงรักษาเขาให้หายจากโรคเมื่อประชาชนเห็นคนใบ้พูดได้คนขาพิการหายเป็นปกติคนง่อยเดินได้คนตาบอดมองเห็นได้ต่างประหลาดใจและสรรเสริญพระเจ้าแห่งอิสราเอล พระเจ้าทรงเรียกบรรดาศิษย์เข้ามาตรัสว่าเราสงสารประชาชน เพราะเขาอยู่กับเรามา3 วันแล้วเวลานี้ไม่มีอะไรกิน เราไม่อยากให้เขากลับบ้านโดยไม่ได้กินอะไรเขาจะหมดแรงขณะเดินทางบรรดาศิษย์จึงทูล ถามว่าในที่เปลี่ยวเช่นนี้เราจะหาอาหารจากที่ไหนให้ประชาชนจำนวนมากเช่นนี้กินอิ่มจนได้ พระเยซูจึงตรัสถามว่าท่านมีขนมปัง กี่ก้อนเขาทูลว่า7 ก้อนกับปลาเล็กๆอีก 2-3 ตัวพระองค์สั่งให้ประชาชนนั่งลง ที่พื้นดินทรงหยิบปลาและขนมปัง7 ก้อนนั้นตรัส ขอบพระคุณพระเจ้าทุกคนกินจนอิ่มและยังเก็บเศษที่เหลือได้อีก7 ตะกร้า นะ ในการ เก็บขนมปังใช่ไหม มันก็คล้ายกับการอัศจรรย์ก่อนหน้าที่พระเยซูทำนะ ขนมปัง5 ก้อนปลา2 ตัวนะ ในมัทธิวบทที่15ข้อที่32 39เนี่ยนะ การทวีขนมปังเนี่ยนะก็ไปดูในไปเปรียบเทียบกับในมัทธิวบทที่14ข้อที่13 21การอัศจรรย์นี้ก็ใช้ภาษาเชิงศีลมหาสนิท เป็นภาพล่วงหน้าถึงการก่อตั้งศีลศักดิ์สิทธิ์ในระหว่าง การเลี้ยงอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ทีนี้ศีลนี้มีชื่อเรียกว่าอย่างไรการเลี้ยงอาหารค่ำ ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเกี่ยวข้องกับการเลี้ยง ค่ำมื้อที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงร่วมโต๊ะกับบรรดาศิษย์ในคืนก่อนจะทรงรับพระทรมานเป็นการเกริ่นล่วงหน้าถึงงานเลี้ยงวิวาห์มงคล ของลูกแกะใน นครเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่คือเป็นงานมงคลสมรสอันยิ่งใหญ่นะในยุคกรุงเยรูซาเล็มใหม่เราก็จะต้องมีพิธีแบบนี้นะ ดังนั้นพิธีการบิดขนมปังเนี่ย เพราะว่าจารีตพิธีนี้ซึ่งปฏิบัติกันโดยเฉพาะในงานเลี้ยงอาหารของชาวยิวพระเยซูก็นำมาใช้เมื่อ ทีนี้เมื่อเสกขนมปัง แล้วก็แจกจ่ายให้กับศิษย์นะในฐานะประธานในงานเลี้ยงโดยเฉพาะในการเลี้ยงอาหารค่ำมื้อสุดท้าย นะ บรรดาศิษย์ก็จำพระองค์ได้หลังจากที่ทรงกลับคืนพระชนชีพแล้วก็ ในยุคนั้น คริสตชนรุ่นแรกๆก็จะใช้วลีนี้เพื่อหมายถึงการที่มาชุมนุมกันเพื่อประกอบพิธีบูชา ขอบพระคุณจึงหมายความว่าทุกคนกินขนมปังก้อนเดียวกันที่ถูก แบ่งกัน ก็กินพระคริสต์ คือการกินพระคริสต์เจ้านะ เข้าร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ร่วมเป็นร่างกายเดียวกันในพระองค์การมาชุมนุมกัน เพราะพิธีบูชาขอบพระคุณที่ชุมนุมผู้มีความเชื่อประกอบพิธีนั้นก็เป็นการที่พระศาสนจักรแสดงตน ที่ทุกคนแลเห็นได้นะ อันนี้ก็คือเครื่องหมายของ ขนมปังและเหล้าองุ่น เป็นการอัศจรรย์ทวีขนมปังเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าถวายพระพรบิขนมปัง ศิษย์ก็นำไปแจกจ่ายเลี้ยงประชาชน เป็นภาพล่วงหน้าถึงความอุดมสมบูรณ์ของขนมปังในพิธีศีลมหาสนิทนะหนึ่งเดียวนะ ก็ประกาศถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูแล้วก็ เครื่องหมายอัศจรรย์นี้ก็แสดงถึง ความสำเร็จเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ของงานเลี้ยงวิวาห์ ใน พระอาณาจักรของพระบิดาในงานเลี้ยงนั้นก็มีบรรดาผู้มีความเชื่อ จะดื่มเหล้าองุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเป็นพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า อันนี้ก็เป็นการพูดถึงในเวลาต่อมาเนี่ยนะ ขนมปัง นะ ก็คือพระกายของ พระเยซูคริสต์ที่ไปตรึงบนไม้กางเขน นำความบาปของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยไปตรึงบนไม้กางเขนเมื่อ 2025 ปีที่แล้วนะส่วนเหล้าองุ่นก็คือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ในการนำพระโลหิตเนี่ยเป็นล้างบาป ของคนบาปทั้งโลกนะ ทีนี้ในพิธีศีลมหาสนิทเนี่ยขนมปังมันไม่มีเชื้อหมายความว่า ร่างกายของเราซึ่งเป็นเมื่อได้รับเชื่อในพระเจ้าเนี่ยก็ได้รับชำระล้างด้วยความบาปใช่ไหมนำความบาปไปตึงตายแล้วก็เป็นเหมือนขนมปังที่ไร้เชื้อเป็นเราก็เป็นเมื่อ ขนมปัง ที่ไม่มีเชื้อ นะมีพระวิญญาณพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย นะ ทีนี้ขนมปังที่มีเชื้อหมายถึงว่าคนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าไม่มีพระวิญญาณพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยก็มีการเป็นอะไรว่าการนำพาจากซาตานไงก็เลยเป็นขนมปังมีชีวิตเนื้อหนัง ทีนี้วันนี้พอการบีบขนมปังออกมาคือแตกออกมาใช่ไหมขนมปังเป็นก็แตกออกมาคือเราเป็นพระกายของ พระเยซูคริสต์ใช่ไหมนะเราก็ไปกินขนมปังเข้าไปคือกินพระกายเข้าไป นะเป็นพระกายทิพย์เข้าไป เพื่อเป็นการหล่อเลี้ยงในการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา ใช่ไหม ฉะนั้นการดื่มน้ำ หรือเหล้าองุ่นก็เป็นการ ทำให้ชีวิตเราเติบโตขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์อันนี้ก็เป็นความหมาย เป็นการพูดถึงพิธีมิสซาที่ทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นการที่เรียกว่าจำลองเหตุการณ์ หรือว่าเป็นการเตรียมพร้อมในการที่วันหนึ่งเราจะไปอยู่ใน งานมงคลสมรสอันยิ่งใหญ่ของนะงานเลี้ยงอันใหญ่ในนครกรุงเยรูซาเล็มใหม่ นะ อันนี้ก็จะต้องมีมิสซากันทุก วันนะตลอดเวลาเลยนะ ใช่ไหมก็เป็นการฝึกฝนเรา นะฉะนั้นเมื่อเราเป็นพระกายของ พระคริสต์เนี่ยเราก็ต้องมีการจำเริญขึ้นในการเติบโตชีวิตฝ่ายวิญญาณ นะ ทั้งดังนั้นมัทธิววันนี้นะมัทธิวก็สอนเรานะ มัทธิวบทที่15ข้อ29ถึง37ก็สอนเรานะว่าให้เราเข้าใจว่าเราคือพระกายนะ ฉะนั้นพระองค์ก็ทั้งพระกายและพระโลหิตของพระองค์ก็มีความหมายแบบนี้แหละนะ ก็ให้เราเนี่ย อธิษฐานทูลขอพระองค์ให้เข้าใจและให้เราเติมเต็มไปด้วย การทรงนำของพระวิญญาณนะคือพระจิตเจ้าทุกวันทุกเวลาทุกสถานที่ขอพระเจ้าอวยพรครับเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน